มาถึงแล้วนะคะไชน่าทาวน์ ไม่ได้มานานสิบกว่าปีแล้วนะคะ วันนี้นั่งรถบัสมาจากนาริตะเนาะ มาจากนาริตะคือโกะนะคะ ก็ ตื่นเต้นมาก เนี่ยเป็นปลาต้องโกค่ะ ข้าวต้มนะคะข้าวต้ม ร้านข้าวต้ม โอ้ ขนาดวันธรรมดานะคะคนเยอะมากเลย อืม ทานได้หมดค่ะ ค่ะเดินหาวัดอ่าวัดจีนนะคะที่ไชน่าทาวน์นะคะ ก็เดินเข้าซอกเข้าซอยมาแล้วเนาะ นี่นะคะมากับโอกาซังเนาะ แกอายุเจ็ดเจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม ค่ะ มาไหว้ขอพรนะคะ รูปสิงห์ สิงห์เหยียบลูกโลก เดี๋ยวขอไหว้ขอพรก่อนนะคะ อืม โอ้ไชน่าทาวน์ ตั้งแต่กี่ปีนะคะหนึ่งเก้าห้าห้า โอ้โห ตึกนี้นะคะ โกเองนะคะเดินจากไชน่าทาวน์มาไม่ไกลเนาะช่วงนี้หน้าดอกกุหลาบนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ริมทะเลนะคะ นู่นเรือลำเบ้อเร่อเลยค่ะตรงนู้น โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากค่ะพี่สิบห้าปีแล้วนะอยู่ญี่ปุ่นไม่ได้มาโยโกฮาม่านานมากเลย สงอย ดูเรือนะคะ คนเยอะมาก ไม่ไกลนะคะจากไชน่าทาวน์ ก็แต่ค่ารถบัสจากนาริตะนะคะสนามบินนาริตะมาก็ไปกลับก่อน เจ็ดพันเยนนะคะก็ถือว่าแพงเอาการนะคะต่อคนเนาะ โอ้ยลมเย็นสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวตรงมุมอื่นต่อเนาะ น้ำพุนะคะ คนก็ซื้ออาหารจากจูอ่าไชน่าทาวน์นู่นนะคะก็ไม่ไกลนะคะเดินนิดเดียว ก็มานั่งกินที่
この辺も好きなの、紫の。
อืม
一緒とも好きなの。うん。薄いブルーのとこう。
อืม อืมหน้าช่วงนี้สดดอกกุหลาบนะคะเพียบเลยค่ะ ตัวนู้น น่าจะเป็น tower หรือเปล่า จำไม่ได้นะมาตั้งนานแล้วนะคะแต่คราวนี้ไม่ได้ขึ้นไปดูนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ โรงแรมนะคะ ก็จะเดินไปสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะ ไม่ได้เอาที่จับกล้องมานะคะ กล้องก็อาจจะสั่นๆนิดนึงเนาะเพราะถนน พื้นไม่เสมอกันนะคะ <laughs> หิ้วของพลุงพลังด้วย อ่า อ่าเนี่ยรถเมล์น่ารักมากเลยอยากขึ้นแต่ไม่ทันแล้วเนี่ย อันนี้ บายบาย ไม่เปิดนะคะ ตึกแดงเดินมาจาก เอ่อเมื่อกี้ที่สวนกุหลาบนะไม่ไกลนะคะ พอดีเรายังไม่ชินทางเขาเขาเนาะ อืมเดินไม่ไกลค่ะ ตึกแดงนะคะเนี่ย จะเป็นร้าน ขายอาหารขายของฝากนะคะแต่เขาไม่เปิดนะคะ นี่นะคะตึกแดง
この前の日曜日やね。昨日か。テレビでやってたの、フェスティバル。
うん、やってるんですか？
今日は月曜日だから昨日までだったんだ、じゃあ。
ああ、ああ、普段の日やらないんじゃないの？お客さん少ないから。
今コロナですよ。
ああ、น่าจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะเห็นอ่าโอกาซังเขาบอกนะคะ
何あのすぐそばじゃん、ほら、そこ。船、船。
<laughs> ตรงนู้นก็เป็นทะเลนะคะโอ้ตรงนั้นก็เป็นเรือเรือลำใหญ่นะคะ พิพิธภัณฑ์เรือนะคะ ของโยโกฮาม่าเนาะ แต่ตรงนู้นนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์เรือนะคะ แต่ไม่มีเวลาเข้าไปดูนะคะไม่รู้วันนี้เขาเปิดหรือเปล่าเนาะ ก็ นี่นะคะ ก็คิดค่าขึ้นคนละห้าร้อยเยนเนาะเห็นเขาพูดเมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะ คนกำลังเดินขึ้นนะคะ หัวละห้าร้อยเยน ก็ร้อยกว่าบาทเนาะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะคะ คนก็ขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงเวลากลับละ お母さん気をつけるนะ สถานีรถไฟโยโกฮาม่านะคะ สวยมากเลย ตรงนี้ดอกกุหลาบนะคะ
間違ったんですよ。結局さっきのおじさんの言うところ。
อืม